เราไปพูดคุยกับคุณมงคล พ่วงเภตราหรือว่าพี่อู๊ดเองนะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่อู๊ดค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
อ่าตลาดยืนปิดปริมปริมเลยนะ พันห้าร้อย จุด
คือล่อตาล่อใจมากครับ คือเมื่อเช้าเราคิดว่า เอ๊ะ จะไปรอดไหมเนี่ยตลาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอตกพอตกสายๆตกแบบบ่ายๆเนี่ยเออรู้สึกมีมีใจชื้นขึ้นมานิดนึง
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากหุ้นที่ขึ้นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ มันเป็นหุ้นที่แบบดูใหญ่นิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าเหมือนกับหลายวันที่ผ่านมาที่ว่ามีหุ้นแต่ประเภทไซส์เล็กๆกลางๆ แล้วหุ้นใหญ่ลงหมดนะครับ มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ที่ที่ดีเป็นการเริ่มต้นของวันนี้ที่ดีนะครับ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะหน้าตาแบบนี้หรือเปล่า ตลาดตอนนี้เรียกเรียกว่าแทบจะไว้วางใจกันไม่ค่อยได้เลยนะครับ
ค่ะ
นะครับ ก็ก็แต่ก็ออกมาแบบรูปแบบนี้ก็ก็ถือว่าดีหน่อยนะครับ
อืม
ก็ถือว่าดีหน่อยถ้ามีลุ้นพรุ่งนี้ไปต่อก็ได้มั้งตอนนี้เราดู
ค่ะ
<laughs> นะครับ ก็
อ่ะส่วนหุ้นพรุ่งนี้ไปต่อคือ
เอ่ออย่างที่เราเมื่อเมื่อเช้านี้ก็จะเป็นอย่างน้อยก็สองตัวนะอย่าง ที ยู ซี อาร์ ซี เนี่ยผมว่า
ปิดสวยไหมฮะพี่
ก็ยัง
อ๋อโอเค
ทียู ไทยยูเนียนกับตัว ซี อาร์ ซี นะ
อืม
ผมว่าก็ยังโอเค ไปต่อได้นะ ตรงนี้ก็ยังถือต่อไปได้นะ
ทียูราคาเท่าไหร่คะพี่ราคาที่ที่พี่มองไว้
ตัวอื่นวันนี้ นะ ตอนนี้ตอนนี้ ที ยู เนี่ยวันนี้มันปิด สิบสี่สี่สิบ เนี่ยที่ผมมองไว้เมื่อเช้านี้คือประมาณตั้งแต่ว่าสิบ สิบ สิบห้าบาท ผมว่าน่าจะจะเล่นได้นะ แล้วก็ดูมันทำท่าจะเบรกตัวตัว downtrend ของมันได้ด้วยนะ
ค่ะ
ก็ก็ถือว่าสวยทีเดียวนะครับสำหรับที่หุ้นที่ที่มองมองครับตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวนึงคือ ซี อาร์ ซี นั้นเนี่ยนะครับ ก็วันนี้ติดติด สามสิบสามห้าสิบ นะครับ ดูทรงแล้วมีโอกาสลุ้นต่อบวกนะครับ พรุ่งนี้ถ้าผ่าน สามสิบสี่ ได้เนี่ยจะถือว่าดีเลย เป้ารอบนี้ก็มองไว้ไฮเดิมอะ
ค่ะ
สามสิบห้าสองห้า นะครับ ตัวอื่นวันนี้ที่รู้สึกว่ามีความเด่นขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็สวัสด์
อ่าตัวไหนฮะ อ๋อสวัสดเด้งขึ้นมาเนาะ
แต่ แต่สวัสด์ใช่ แต่สวัสด์นั้นเข้าใจว่าจะมาจากเรื่องของของกำไรเนี่ยที่มันออกมาค่อนข้างจะดี
ค่ะ
ผมจำตัวเลขไม่ได้แล้ว แต่ว่าดูเหมือนว่ากำไรของสวัสด์นั้นจะออกมาดีนะก็ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเป็น
อืม ค่ะ
Big Cap ก็ก็มาลุ้นกันตัวนี้กันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
วอลุ่มก็ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
อืม
ก็พวกนี้กลายเป็นว่าตลาดวันนี้มาขุดกลุ่มการเงินหลายๆตัวทั้งสวัสด์ทั้ง เค ที ซี อะไรไม่ก็ขึ้นมา
ไปต่อไหมเนี่ย
เออแบบห้าสิบห้าสิบเอ้ยเดี๋ยวกันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เชื่อว่าไปต่อกันแล้วกัน
ทำไมอ่ะทิ้งน้ำหนักไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
เพราะว่า ดูจากจากตลาดแล้วอย่างผมยังไม่ค่อยวางใจตลาดเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับเราสั่งมันไม่ได้อะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี้ไปแล้วนะ
คำว่าเราสั่งมันไม่ได้คือ
ค่ะ
วันนี้ตลาดหุ้นมันไม่ได้เดินหน้าด้วยปัจจัยในประเทศนะ
ค่ะ
มันไม่ได้บอกว่าเอ้ยเรามีนู่นมีนี่ที่ดี แต่มันกลายว่าพรุ่งนี้คืนนี้ bond yield เป็นยังไง คืนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเป็นยังไงน้ำมันเป็นยังไงมันเป็นตัวบอกเราอะเพราะฉะนั้นเราสั่งเขาไม่ได้เลย
อ๋อ อืมอืมอืมค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าชะตาชีวิตของเราเนี่ยไปอยู่ที่อยู่ที่ bond yield ของอเมริกา แล้วก็อยู่ที่ตลาดหุ้นอเมริกาว่าเขาจะดีหรือเปล่า
ค่ะ
แต่วันนี้ดูเหมือนว่าอพอคนอื่นเขาขึ้นเราจะขึ้นตามได้เนี่ยก็ถือว่าดีระดับหนึ่งก็เชื่อมั่นว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นขึ้นกันแล้วกัน อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปลุ้นต่อระหว่างวัน แต่ถ้าเกิดตลาดหุ้นสามารถยืนยืนอยู่เหนือยืนยืนคือยืนบวกได้สองวันติดต่อกันแสดงว่า ความแข็งแรงตลาดมีแล้วนะถ้าเกิดอย่างนี้แสดงว่ามันมันมันอาจจะกลับขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ละตอนนี้ นะครับก็
อืม
ก็วัดสองวันกันแล้วกันนะใช้วันนี้กับวันพรุ่งนี้กันแล้วกันถ้าสองวันนี้ยืนได้เนี่ยวันพุธก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ
ค่ะ ได้ได้
นะครับ
อ่ะ
ครับ
ก็กลุ่มการเงินน่าจะไปได้ใช่ไหมฮะ
กลุ่มการเงินวันนี้ก็มาหมดเลยนะทั้ง เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ เค ที ซี สาม สาม สามบิ๊กก็เลยนะสามบิ๊กบิ๊กแคปของกลุ่มนี้มาหมดเลย
ค่ะสามใหญ่อืม ทิสโก้ก็มาอืม
ก็มาลุ้นกันแล้วว่าน่าจะ
สมหวังสั่งได้ทิสโก้ <laughs> ทำทำเหมือนสวัสดิ์ไอตัวตัวนี้ฮะหุ้นทิสโก้นั่นเองถึง
อ๋อใช่ครับใช่
สมหวังสั่งได้ดังนะในตจว
สมหวังสั่งได้ <laughs> ก็อะไรแบบนั้นนะแต่ว่าทิสโก้เองก็
แล้วหุ้นแบงค์ล่ะคะพี่หุ้นอ่ะเชิญเชิญทิสโก้ไปก่อนฮะ
หุ้นแบงก์ก็เบียดเบียดกันมาคือหุ้นแบงก์เนี่ยดูเหมือนว่าจะมาตอนสายๆอ่ะแต่แบบ
อ่าเอส ซี บี บวก
ผมใช่ เอส ซี บี บวก K-Bank บวกแต่บวกแบบ
K-Bank บวก
แต่ถึงแม้ว่าหุ้นแบงก์จะบวกนะแต่ผมว่าผมก็ไม่เอานะ เพราะว่าคือหุ้นแบงก์จะเล่นอีกรอบหนึ่งได้เนี่ยผมจะให้เขาผ่าน
ค่ะ
new high ไปเลยคือเราจะไม่เล่นในทรงอย่าง
ค่ะ
K-Bank เนี่ยวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ย high ของเมื่อเมื่อประมาณสักเดือนเดือนกุมภาพันธ์มันอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ผมจะรอเล่นมัน break high ไปเลยเพื่อความชัวร์
โอ้ แต่ทะลุมาร้อยยี่สิบได้ก็ถือว่าสวยละ
อ่า ก็อะไรนะหนึ่งร้อยยี่สิบ
ไฮไฮเท่าไหร่ของพี่อ่ะ
พอหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
ตอนนี้ร้อยสี่สิบสี่
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด
อ๋อต้องให้ทะลุไปร้อยห้าสิบเลยใช่ไหมฮะ
คือคือต้องรู้ทะลุไปเลยเพราะว่า
อืมอืม
มันเล่นแบบนี้โดยตอนโดยที่ราคาหุ้นมันยังกึกกักกึกกักอย่างนี้ผมว่าไม่ไม่ไม่ดีแน่และกลุ่มแบงก์เป็นกลุ่มที่ราคาหุ้นอ่อนไหวกับตลาดมากถ้าเกิดตลาดมันไปไม่ไหวอย่างที่หลายๆคนคิดกันเนี่ยกลุ่มแบงก์อ่ะมันจะลงเลยมันจะลงก่อนชาวบ้านเขาเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมมองว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ยเราพอเล่นด้วยปัจจัยเฉพาะตัวได้แต่กลุ่มแบงก์มันไม่มีไงปัจจัยเฉพาะตัวกลุ่มแบงก์ไม่มีเพราะกลุ่มแบงก์มันคือตลาด
ค่ะ
แล้ววันนี้เราไปพึ่ง จี ดี พี ก็ไม่ค่อยได้แล้ว จี ดี พี เราโต
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบงก์มันจะโตขนาดไหนกันเพราะฉะนั้นกลุ่มแบงก์จะเล่นได้หนึ่งราคาหุ้นควรจะทะลุไฮสอง
อืม ค่ะ
มันจะต้องไปด้วยแรงของตลาด
ค่ะ
ถ้าตลาดไม่บวกแบงก์ไม่ต้องเล่นนะ
อืม
นี่แหละข้อจำกัดกลุ่มแบงก์มีเยอะผมว่าถ้าเล่นหลบไปเล่นกลุ่มอื่นก่อนดีกว่า ตลาดชัวร์ๆแล้วค่อยกลับมาเล่นกันนะครับ
ค่ะ อ่ะ
ครับประมาณนั้นครับ
ได้เลยค่ะพร้อมแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของกลุ่มหุ้นต่างๆนะคะ
ครับ
อ่ะครบถ้วนในเรื่องราวของตลาดในวันนี้พรุ่งนี้น่าจะลุ้นไปต่อ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่อุ๊ดค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่ะก็นักทุนได้ติดตามส่วนคำถามอื่นๆนักทุนนะฮะบีกริมนี้จะมีข้อมูล คำตอบในช่วงหุ้นทิมตานักลงทุนลองไปฟังข้อมูลรายการย้อนหลังในช่วงหุ้นทิมตานะ เอส ที จี ที เช่นกันนะมีคำตอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของหุ้นสวัสดิ์ rebound หรือไม่ rebound นักลงทุนลองดูเทคนิคดูนะฮะ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะคะนักลงทุนคำถามเหมือนเดิมนะคุณกิติศักดิ์เมื่อเช้าอ่ะเดี๋ยวไปต่อในช่วงหุ้นทิมตากันละกันนะฮะ